โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชาหฤทัไทยในการประกอบพระราชการณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณาสุขมาโดยตลอดด้วยทรงตระหนักว่าปัญหาสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นปัจจัยและพลังสําคัญในการพัฒนาประเทศจึงโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้น21แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นธุรกันดารทั้งอย่างพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนให้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยทรงจัดตั้งมูล,ลนิธทการจนะบารมีและสร้างศูนร์มำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรขึ้นแห่งแรกในประเทศไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมชนกนาถ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีการจนาญพิเศษส่มครองสิริราชสมบัติครบ50ปีและยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สนับสนุนการดำเนินงานและจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆอยู่เสมอเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณาสุขและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐ,ฐกิจและสังคมจึงร่วมกันจัดโครงการ พาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารที่มีปัญหาสุขภาพสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์รวมทั้งบริการคัดกรองโรคและความเจ็บป่วยที่เป็นปัญหาสุขภาพได้โดยสะดวกโดยหน่วยแพทย์เฉพาะทางจิตอาสาให้บริการตรวจคัดกรองรักษาประชาชนกลุ่มเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศตามบริบทปัญหาของแต่ละพื้นที่ ซึ่งหากพบอาการผิดปกติจะส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อไปโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567นี้จะดาเนินการ72ครั้งตลอดปี2567ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ